โอ้ เขาทำอะไรกันนะ ต้องเบี่ยงออกซ้ายอะ เพราะว่าทางเลี้ยวเขาปิดถนนนะดิ เขากำลังเผาถนน เขาเผาถนนเพื่ออะไรอะ ถ้าพี่น้องคนไหนรู้ก็คอมเมนต์บอกผมได้นะครับว่า ทำไมเขาเอาแผ่นอะไรอะ เขาเอาแผ่นอะไรอะ วางพาดกับถนนแล้วเป่าความร้อนอะ ลงพื้น ผมก็งงนะว่ารถเนี่ยคือรถอะไรเขา ทำไมเขาต้องเป่าถนนก่อนปูยางปูถนน ใครรู้ก็บอกได้ครับผม โอ้ ตรงนี้ก็ เละครับ รถไถดันเข้ามา แล้วก็10 ล้อด้วยครับผม10 ล้อก็ เทยางมะตอยครับ เทยางมะตอยใส่รถปูถนนเพื่อที่จะได้ปูถนนได้ครับ แล้วก็มีรถบดอีกคันหนึ่ง แล้วก็มีรถบด3 ล้ออยู่นู่น ตรงนู่นเลยอ่ะ เนี่ย ตรงนั้นเลยนี่ ที่ผมชี้อ่ะ ชี้ไม่ใช่รถออกนะ นู่น3 ล้อนู่นเลยเนี่ยเห็นไหมพี่น้องเห็นไหม พี่น้องเห็นไหมครับ นี่ ซูมเข้าไปดูไกลๆเลย หาถ้าเข้าก็ยากแล้วครับ เพราะว่าถ้าเข้าทางนั้นก็ไม่ได้เข้าทางนั้นก็ไม่ได้เพราะว่าต้องถ้าจะเข้าก็ต้องอ้อมมา หรือไม่ก็เข้าอ้อมอีกฝั่งหนึ่ง เนี่ย ข้างๆ เขาต้องใช้ความร้อนในการเป่าอ่ะ โอ้โหควันขโมงเลยตรงนั้นนะ เขาน่าจะเป่าถนนเพื่อให้มันร้อน โอ้ร้อนแค่ไหนอะถามใจพี่น้องดู ดูครับ โอ้10 ล้อเข้ามาใกล้เด้อ นี่เห็นไหมยาง เห็นไหม ยางมะตอยก็จะเข้าไปในถัง แล้วก็อะไรใช้แก๊สอัดแล้วก็ปูถนนอยู่ เครื่องแล้วก็มีเครื่องปูถนนอีก แล้วจากนั้นก็ใช้รถบด รอบที่แล้วก็เทปูน ปูถนนก็ ฝั่งนู้น ฝั่งเลนกลางแล้วก็เลนขวาเรียบร้อยแล้วเลนแช่ขวา ก็เหลือแต่ฝั่งริมแล้วก็ เขาไม่รู้ว่าเขาใช้เขาไม่รู้เขายิงอะไรนะ ผมก็งง ตอน เป่าความร้อนถนนเสร็จแล้วก็ นี่อะไรดังปั้งปั้งปั้งไม่รู้อะ ผมก็งงนะครับพี่น้องคนไหนรู้ก็คอมเมนต์บอกผมได้นะครับ เคยเห็นแต่รถเกตกับรถบดเนี่ยรถเกตถนนกับรถบดเนี่ย แต่ไม่เคยเห็นรถปูถนนมาก่อน เพราะว่าใน ช่วงนี้นะครับ เห็นแต่รถปูถนน เขาไม่เกตถนนออกครับ เขาจะปูถนนไปเลย นู่นตรงนั้นก็ปู แล้วตรงนี้ก็ เก็บหินแล้วก็ เตรียมปูครับ เอ้า ผมก็งงครับ ถนนดีก็ปูใหม่ มันเป็นทางต่างระดับ นี่เห็นไหมข้างในเขาเผาไฟหิน ไม่ได้ฮะออกไม่ได้ครับ คนทำเป็นเท่านั้น คนไอคิวสูงเท่านั้นถึงจะทำเป็นอ่ะ โอ้ยบ้านใคร ผมก็ไม่รู้นะว่าบ้านใครเขาก็จะทำเป็นใครบ้านใครเขาเอาคนขับไม่เป็นมาทำ ต้องปูให้สวยงามครับ ถ้าขับเร็ว ก็ปูไม่สวยครับ ถนนเละ ชาวบ้านร้องเรียนให้ปูถนนใหม่ เห็นไหมครับ เห็นไหมพอยางมาตอยหมด10 ล้อก็มาเทใหม่ โอ้สิบล้อบัง แล้วไปออกไปออกไปออกไปกันออกไปกัน เร็วพี่ออกไปออกไปเร็วด่วนที่สุดออกไป ออกไปออกไปเร็วออกไปเร็ว เนี่ยไหม ถ้ายางมะตอยหมด เขาจะเทยางมะตอยลงไปเพิ่ม แต่ถ้า ยางมะตอย ในกระบะดำหมด ก็เอาไปเพิ่มครับ เห็นไหม เขาใช้ความร้อนอะไรเป่าถนนน่ะ เขาอะไรเอาอะไรดักถนนก็ไม่รู้อ่ะ แล้วก็ อะไรดัง อะไรเดี๋ยวปิดชิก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 ก็ไม่รู้อ่ะ พอเขาปั๊มลมเสร็จใช่ไหมก็ดังชิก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  แต่ไม่รู้ว่าเขาเอาอะไรตัดลม หรือว่าลมตัดก็ไม่รู้ปั๊มลมตัด แล้วก็ ใช้ความร้อนในเป่าถนน ค้างไปเรื่อยๆอ่ะ จนกว่าจะหมดอ่ะ โอ้จะไปชิดเข้า10 ล้อแล้วจะ รถปูถนนจะจูบ10 ล้อกันแล้วจะจุบกันแล้ว ว่าทำไมเขาใช้น้ำมันราดอ่ะ โอ้ รถเผาถนนไปก่อนแล้ว ปูยังไม่ได้เลย เขาต้องปูให้เรียบเนียนนะครับ เขาเผาถนนแล้วเราก็ต้องปูให้ อะไรวะ ให้ สม่ำเสมอเรียบเนียนพูดง่ายๆอ่ะ พอเขาจะเลี้ยวไปไง เลี้ยวไม่ได้เนี่ยนะเลี้ยวไม่ได้เนี่ย โอ้ คันนั้น โชว์ความกล้าเลยเลี้ยวเข้ามา ตอนกำลังจะปูเสร็จ ใช้น้ำมันเครื่องราดนะครับ ช่างก่อสร้าง ช่างปูถนนหมวกเขียวอะเขาใช้น้ำมันเครื่องราดหรือเปล่า ดูว่าปุ๊บ โหลดไปนู่นแล้ว เขาน่าจะปูตั้งแต่จากไหนนะ จากนู่นปะไทยวัสดุ หรือตรงไหนก็ไม่รู้อะหรือไม่ก็ไฟแดงอ่างศิลา หรือไม่ก็ไฟแดงอ่างศิลานู่นอะ เดี๋ยวผมต้องลองไปดูว่าเขาปูจากไหนมาไหน เขาได้ปูจากนี่ไป สะพานถนนข้าวหลามอ่ะนู่นนะ โอ้โห ก็ ประมาณตอนเย็นเสร็จอะ ตอนเย็นเสร็จ หรือไม่ก็พรุ่งนี้ก็ ไปอีก นู่นเลยอ่ะ โอเคครับเผื่อก็ จบเพียงเท่านี้ครับผมตอนนี้มันก็ยาวเลยแหละ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม ชอบก็กดไลค์กดแชร์ครับผม สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย บ๊ายบาย พี่น้องทุกคนครับที่น่ารัก